พังงาจัดฝึกอบรมทบทวนลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพังงาตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ผ่านกิจการลูกเสือชาวบ้าน เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2555 จังหวัดพังงาได้จัดให้มีการฝึกอบรมทบทวนลูกเสือชาวบ้านจังหวัดพังงาณสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงาโดยมีนายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีเปิด โดยก่อนพิธีเปิดได้นำสวดมนต์กล่าวปฏิญาณตนและร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติและมีลูกเสือชาวบ้านที่เคยผ่านการอบรมมาแล้วเข้ารับการฝึกทบทวนครั้งนี้ 450 คน นายขันตีศิลปะปลัดจังหวัดพังงากล่าวว่าตามที่รัฐบาลได้ดำเนินโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยผ่านกิจการลูกเสือชาวบ้านเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและเพื่อลูกเสือชาวบ้านทั้งที่ผ่านการฝึกอบรมมาแล้วและที่จะเข้ารับการฝึกอบรมใหม่ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยการปกครองในระบอบประชาธิปไตยและความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์อันก่อให้เกิดความปรองดองและสมานฉันท์ของคนในชาตินำพาประเทศไปสู่ความสงบสุขในโอกาสต่อไป สำหรับในส่วนของจังหวัดพังงาการจัดฝึกอบรมครั้งนี้เป็นการฝึกทบทวนลูกเสือชาวบ้านที่เคยผ่านการฝึกอบรมแล้วจากทุกอำเภอและได้รับการฝึกทบทวนในครั้งนี้จำนวน 450 คนในระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 กันยายน 2555 ตามหลักสูตรที่คณะกรรมการลูกเสือแห่งชาติกำหนด ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่าขอให้ลูกเสือชาวบ้านทุกท่านยึดมั่นและเทิดทูนดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปฏิบัติตามพระบรมราโชบายเจตนารมณ์อุดมการณ์คำปฏิญาณและกฎของลูกเสือด้วยความจริงใจและจงตระหนักในคุณค่าของตนเองโดยใช้กระบวนการลูกเสือชาวบ้านในการพัฒนาชุมชนและสังคมเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติต่อไป
บทบาทส่วนหนึ่งเข้าไปหาเสียงนะครับ ท่านต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองถือว่าอำนาจของเราโอนไว้ให้เขาแล้วต้องการท่านก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบการบริหารการจัดการการดำเนินการของ นะครับผู้ที่ท่านเลือกเข้าไปโดยตลอด เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของสถาบันหลักนะครับการปรองดองนะครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยก็เป็นส่วนหนึ่งในอุดมการณ์ของลูกเสือชาวบ้าน นอกจากนั้นก็จะมีองค์การต่างๆของลูกเสือชาวบ้านนะครับ การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นะครับ